He's here, he's here.
Pick it up.
Oh my goodness. I got his water.
You get it? Did you get it?
Shoot him.
Nice.
Shoot him. Kill him.
He's gone. He's gone. He's dead.
Oh! What?
คนเมื่อกี้เขาคือใคร เขาชื่อว่า Dream Dream เป็นใคร Dream เขาชื่อว่า Dream เขาเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของอเมริกา เมื่อกี้เขาก็โชว์เล่นเก่งมากอ๋อเพราะมันไม่โหลด เขาเล่นเก่งมากเลยอะเก่งกว่าผมอะผมแบบไอ้เหี้ยผมแบบว่ายน้ำตอนที่ถูนผมว่ายไม่ได้เลยอะกันปาดตายห่าแล้วมันก็แบบปุ๊บคือกูมาหล่นตอนนี้ใช่ไหมนั่นน้ำไม่มาตอนนี้คุยโอเคหมาผมลองทำผมตามเขานะถึงเรือก็ไม่เอาแล้วกัน เพราะว่าผมเบิ่มน่าจะไม่ทันแต่ถ้ามันไม่นั่นนะโอเค มากันเลยไอ้คุกคุยเอ้ยท่านพี่สอนโอเคมากัน อันนี้ผมขยายพื้นที่เพราะว่าผมได้มาเกิดตัวนี้มันที่ผมซ้อมน่ะโอเคมาชูเวบโอเคอย่าไปหยุดสัตว์จบที่สาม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 มาอยู่ไหนที่เก็บได้แล้วอย่าไปคุยโอเครอบที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้รอบที่สี่หรือว่าก็ห้าคุยรอบที่ห้าใช่ไหมมันรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้รอบชูไฟคุยวิ่งไฟเอ้ยคุณไอ้ยาไม่ไม่คุยอ้าวมันยากขนาดนี้วะอีชายกูเลยไม่ยอมเองกูเลยไม่ยอมมาเลยมาเลยมึงมาเลยมึงมาเลยไปคุยมึงไม่ไรนี่ไอ้เหี้ยอย่าเบนอย่าไปโอ ยเดี๋ยวนะ ให้เช้าแบบ เอาละ อย่าไปอยู่ โอเคแป๊บนะ เอ้ย โอเค ผมลองนั้นดูแบบ โอเคเห็นไหม โอเค อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้ โอเค ผม อยู่ตรงแถวนี้ใช่ไหม โอเค คลิปนี้ก็ยาวนี่ โอเคโอเค หลบที่ไหนก็ไม่รู้แต่แค่รู้ก็ ควายมันคือควัน เฮียก็รู้จะต้องบอกมึง เอาละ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  ของกูปรับแบมคอมได้ไหมเนี่ย คอมกูน่าจะไม่ได้เหมือนเดิมละ โอเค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  ว่าดีนะ ไป เออกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว ได้ให้มันไม่ตาย ไม่ได้เลยขนาดนั้นเลยเหรอโอเคทุกคน อ๋อเปลี่ยนเรื่องใหม่ทุกคนเห็นน้ำตรงนั้นไหมใช่ กูจะโดดไปถึงตรงนั้นไม่เอาเลย ไม่มีแครอน โอเค ไม่เล่นไม่เล่นเขาเรื่อง กูต้องทำได้ กูต้องทำได้กูต้องทำได้กูต้องทำได้ ได้พร้อม มีไฟ เฮ้ยเมื่อกี้เกือบได้เมื่อกี้เกือบได้เมื่อกี้เกือบได้ เมื่อกี้เกือบได้เมื่อกี้เกือบได้ โอ้ยกู โอเคโอเคโอเค โอ้ยเอ้ย ไม่ทำไมไม่กล้ากระดาษนี้วะถ้าขี่ม้า ถ้าขี่ม้า ทำไมมันเล่าขนาดนี้อ่ะ แป๊บนะขอผม อะไรแป๊บเดียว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  แป๊บเดียวนะ นี่นะจะเจอ มันเอ๊ะ โทเทมต้องมาแล้วแหละ โทเทมต้องมาแล้ว ทุกคนอาจจะรู้นะว่าผมจะกำลังทำอะไร ไม่เป็นอะไรความการโกนเป็นเรื่องปกติของผม โอเค <laughs> 1 2 3เงาปุ๊บ แล้วก็ขี่ม้าเย้ผมทำได้แล้ว เฮียของกูเนี่ยเฮียของกูเนี่ย เฮียอะไรของกูเนี่ย โอเคจบคลิปแล้วครับแม่แต่ผมก็โกนนิดหน่อยนั่นแหละแม่โกนนิดหน่อยโกนเลยดีกว่า คือแบบมัน คุณต้องทำไง คิดว่า ผมต้องทำแบบนั้นเหรอไม่แต่ตอนที่เรามีโทเทมแล้วทำไมเราไม่ทำแบบนั้น 200 IQ